เอาอีกหนึ่งเรื่องครับ หมอวรงค์ประกาศให้ทุกคนเตรียมผ้าใบและใจถึงๆแล้วครับ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานที่ปรึกษาพรรคไทยภักดีโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าได้เวลาเตรียมรองเท้าผ้าใบแล้ว เนื้อความบอกว่าเสียงส่วนใหญ่ของคณะกรรมาธิการศึกษาการนิรโทษกรรมของสภา เพื่อให้มีการเสนอพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ล่าสุดสนับสนุนการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบนี่คือประทุษร้าย จำกัดเสรีภาพ พระมหากษัตริย์พระราชินีนะครับ และมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง หมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เขาจะนิรโทษกรรมรวมถึงสองมาตรานี้ด้วย ท่านผู้ชมครับ หมอวรงค์จึงบอกเตรียมรองเท้าผ้าใบ เพราะตอนนี้เสียงส่วนใหญ่ของคณะกรรมาธิการศึกษาการนิรโทษกรรมของสภาเพื่อให้มีการเสนอพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนั้น ล่าสุดสนับสนุนการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสอง คิดคะแนนฝ่ายสนับสนุนนิรโทษกรรมหนึ่งร้อยสิบห้าคะแนน ฝ่ายไม่สนับสนุนหนึ่งร้อยสิบสามคะแนน ต่างกันอยู่สองคะแนน หมอวรงค์บอกผมต้องขอเตือนไปยังผู้มีอำนาจทุกท่านครับ ลำพังปัจจุบันนี้การเมืองไทยก็วุ่นวาย จะไปไม่รอดอยู่แล้ว ไม่ว่าการยุบพรรคก้าวไกล การถอดถอนนายเศรษฐาทวีสิน และไอ้นักโทษคนหนึ่งที่มาสร้างความวุ่นวายให้แก่ระบบกฎหมายไทย ไหนจะปัญหาปากท้องประชาชน แต่คณะกรรมาธิการเรื่องนี้ก็ยังจะมาเติมเชื้อไฟให้ประเทศอีก การที่พี่น้องประชาชนอึดอัดกับระบบการเมืองไทย หลายฝ่ายเบื่อหน่ายแต่ก็ต้องอดทน จนขณะนี้แทบไม่อยากจะทนละ มติของกรรมาธิการซึ่งเป็นความเห็นส่วนตัวแม้ไม่ได้ลงมติอย่างเป็นทางการแต่มีความเห็นส่วนตัวที่ออกมาหนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบสาม เรื่องการจะนิรโทษมาตราหนึ่งร้อยสิบและหนึ่งร้อยสิบสอง เท่ากับพวกคุณกำลังเติมเชื้อไฟโดยไม่แคร์ความรู้สึกของประชาชน อย่าท้าทายประชาชนนะครับ หมอวรงค์บอกสงสัยเดือนสิงหาคมหรือกันยายนนี้ คงได้ใส่รองเท้าผ้าใบกันอีกแล้ว ใส่ไม่ใส่ท่านผู้ชม เอาละ ไปกันอย่างเป็นขั้นเป็นตอนครับ คนกลุ่มนี้ ไอ้หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบสามเนี่ย ศักดิ์และสิทธิ์ของเขาเป็นเพียงคณะกรรมาธิการ ที่สภาตั้งขึ้น มอบหมายภารกิจว่าเฮ้ยเอ็งไปศึกษา แนวทางการเขียนกฎหมายนิรโทษกรรมดูสิ ว่ามันควรจะเป็นอย่างไร หลักการเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงขั้นตอนการปฏิบัติควรเป็นอย่างไรเองไปศึกษามาให้หน่อย บัดเนี้ยไอ้กรรมาธิการชุดเนี้ยมันศึกษาเสร็จแล้ว มันหมดอำนาจแล้ว ไอ้คนกลุ่มเนี้ยมันไม่ได้มีอำนาจอะไรที่จะเป็นคนตัดสินเรื่องนี้หรอก จะต้องส่งเรื่องนี้ให้แก่สภาผู้แทนราษฎร แล้วสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นผู้ดำเนินการต่อไป จึงยังไม่ต้องสวมหรอกครับรองเท้าผ้าใบ เว้นเสียแต่สภาผู้แทนราษฎร มันจะคึกคะนอง และใช้อำนาจของเสียงส่วนใหญ่ นิรโทษกรรมมาถึงมาตราหนึ่งร้อยสิบประทุษร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินี และมาตราหนึ่งร้อยสิบสองดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย ถึงเวลานั้น คิดเสียว่าสภา เคาะระฆัง เริ่มยกที่หนึ่งให้แก่ประชาชนแล้วครับ ประชาชนคนไทยไม่ควรยอม ให้ฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติ ใช้อำนาจ นิรโทษกรรมความผิดสองฐานความผิดนี้ได้เป็นเด็ดขาด ไม่มีเหตุผลใดเลย ที่จะอนุญาตให้คน คิดประทุษร้าย และคุกคามเสรีภาพของพระมหากษัตริย์พระราชินี ไม่มีเหตุผลใดเลยที่ปวงชนชาวไทยจะต้องยินยอมให้นิรโทษกรรมให้แก่คนที่ดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จะอ้างเหตุผลหรือแรงจูงใจทางการเมืองฟังไม่ขึ้นเว้ย เพราะพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ไม่ใช่นักการเมือง เป็นประมุขแห่งรัฐ เป็นสถาบันที่เป็นศูนย์รวมใจและปฏิบัติพระราชกรณียกิจไม่เคยหยุดหย่อน ไม่มีวันหยุด ไม่มีวัยเกษียณ และไม่รับค่าตอบแทน เราผู้เป็นคนธรรมดาด้วยกัน ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะก้าวล่วงกันถึงขั้นดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรืออาฆาตมาตร้ายเลย จะมาอ้างเหตุผลสวะสวะ ว่ามีแรงจูงใจทางการเมืองจึงได้กระทำและมีความผิดฐานนี้ดังนั้นเพื่อลดความขัดแย้งทางการเมืองเรานิรโทษกรรมให้เขาเถอะ กูไม่เอา ท่านผู้ชมท่านใดเอาพิมพ์มาเลยแล้วเราเลิกคบกันในวันนี้ ไม่มีเหตุผลใด ที่คุณจะไปละเมิด ด้วยการดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายไม่ว่าการเมืองคุณจะทะเลาะกันขนาดไหนสถาบันไม่เกี่ยว จะอ้างการเมืองไปดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายไปคุกคามกักขังหน่วงเหนี่ยวกระทบสิทธิเสรีภาพของพระองค์ท่านไม่ได้ และฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติจะถือดีจะฉวยโอกาสนิรโทษกรรมประชาชนต้องไม่ยอม ยอมไม่ได้ครับ ใครทำผิดรับโทษตามกระบวนการยุติธรรม แล้วใช้สิทธิ์ของตัวเอง ถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ เพราะคุณก้าวล่วงพระองค์ท่าน คุณต้องกราบขอโทษพระองค์ท่าน แล้วขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณเอาเอง กฎหมายไม่ควรไปย่อหย่อนให้ เป็นเรื่องไม่ถูกต้อง และเป็นการให้การเรียนรู้ที่ผิดแก่คนในสังคม ไม่เอานิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งศูนย์และหนึ่งหนึ่งสอง ประกาศไว้ตรงนี้เลย และถ้าท่านผู้ชมท่านใดเอาพิมพ์เข้ามาเลยและเราแยกทางกันตรงนี้วันนี้ นี่คือผม เพราะฉะนั้นรอดูครับ รอดูว่าสภาจะฉวยโอกาสอ้างกรรมาธิการ แล้วลงมติ นิรโทษกรรมหรือไม่เมื่อเรื่องนี้เข้าสู่สภาแต่เรียนท่านผู้ชมว่ายังอีกหลายขั้นตอนนะครับ นี่เป็นเพียงการมอบหมายให้กรรมาธิการไปศึกษาเท่านั้น ยังไม่ต้องหวั่นวิตกอะไรแต่ต้องส่งสัญญาณให้รัฐบาลและโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลรู้ว่ายืนเป็นหลักให้ประเทศชาติได้แล้วนะ โดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทย ที่ร่วมอยู่ในรัฐบาล พวกคุณจะเอาอย่างนี้กับเขาเหรอ ชาติไทยพัฒนาด้วย ฝ่ายค้านอย่างประชาธิปัตย์ด้วย ต้องตั้งหลักให้มั่นว่าไม่เอาด้วย ประชาชนจะได้มีคุณเป็นผู้นำเป็นที่พึ่ง ในเรื่องดุลพินิจที่ถูกต้อง เราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราไม่อนุญาตให้ใครดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายเสร็จแล้วจะมานิรโทษกรรม กระบวนการขอพระราชทานอภัยโทษมีอยู่ไปใช้กระบวนการนั้นซะ แล้วรับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านโดยตรง เป็นพระบรมราชวินิจฉัยเป็นพระราชอำนาจ ไม่ใช่อำนาจของสภาจะถือดีทำสิ่งนี้ด้วยตัวเอง แน่นอนพรรคก้าวไกลอยากได้ สสหลายคนของเขามีคดีหนึ่งหนึ่งสอง เขาจึงฉวยโอกาสที่อยู่ในสภาและมีเสียงเยอะจะทำเรื่องนี้ แน่นอนพรรคเพื่อไทยก็อาจจะอยากได้ขึ้นมาแล้วล่ะตอนนี้ เพราะนายใหญ่เจ้าของพรรคประธานบริษัทที่ชื่อทักษิณชินวัตรมีคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ ก็เอาสิ ถ้าเพื่อไทยมันจะรวมหัวกับก้าวไกล แล้วรวมไทยสร้างชาติจะนั่งหัวโดไม่พูดไม่จา ชาติไทยพัฒนาพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์และพรรคอื่นๆจะเงียบเฉย เราจะได้เห็นกันในครั้งนี้แหละท่านผู้ชมครับ นี่คือเรื่องที่ท้าทายสังคมไทยที่สุดในเวลานี้ นี่คือชนวนระเบิดลูกใหญ่ ในสังคมประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ